สวัสดีค่ะพยาบาลจ๋าค่ะ
ค่ะผู้ช่วยนัดนะคะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายวิธีการดูแลหลังปลูกนะคะ จะเป็นขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ คนไข้ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ อันนี้นะคะคนไข้จะเป็นยาที่ได้รับหลังจากปลูกผมวันแรกเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นยาแก้อักเสบครั้ง1เม็ดก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน4เวลาก่อนอาหารประมาณ 15-30 นาที ยาแก้อักเสบทานจนกว่ายาจะหมดห้ามหยุดยาเองนะคะ ตัวนี้พาราแก้ปวดทานตามอาการไม่ปวดไม่ต้องทาน ถ้าจะทานแนะนำให้ทานครั้งละ2เม็ดทุก 4-6 ชั่วโมง
เดี๋ยววันนี้นะคะสำหรับหลังปลูกวันแรกเดี๋ยวเราจะมีเป็นผ้านะคะ ปูหมอนตัวนี้เนาะสามารถปูแล้วนอนทับได้เลยนะคะกันเลือดไหลซึมทะลุผ้าก๊อซมาและเลอะหมอนของคนไข้เนาะหมวกสีดำใบที่คนไข้ใส่อยู่ใบนี้นะคะ ถึงที่บ้านให้ถอดทิ้งได้เลย ผ้าพันแผลสีขาวเดี๋ยวเอาไว้ลักษณะนี้เนาะพรุ่งนี้เรามาล้างแผลกันเดี๋ยวพยาบาลจะทำการล้างแผลและถอดออกให้นะคะหมวกสีดำใบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้คนไข้ออกจากบ้านใส่เป็นใบใหม่มานะคะค่ะในส่วนของการถอดหมวกนะคะพอคนไข้กลับถึงที่บ้านเนาะพยาบาลแนะนำให้ถอดที่หน้ากระจกนะคะวิธีการถอด ทำแบบนี้เลยสวมมือเข้าไปกว้างๆค่ะและดึงออกผ้าสีขาวเรายังคงไว้แบบนี้นะคะคนไข้ห้ามถอดเองเด็ดขาดเพราะว่าเลือดด้านหลังยังซึมอยู่พรุ่งนี้เราจะกางหมวกใบใหม่ขึ้นมานะคะรูดได้เลย และทำมือกว้างๆนะคะใส่ลักษณะนี้ได้เลย โอเคค่ะ ในส่วนของแผลวันแรกนะคะคนไข้ห้ามจับห้ามสัมผัสเองเด็ดขาดเนาะแล้วก็ห้ามให้แผลโดนน้ำนะคะถ้ามีเลือดไหลซึมนะคะเราห้ามไปจับบริเวณแผลเด็ดขาดถ้าซึมมาด้านตรงหน้าผากนะคะสามารถใช้ผ้าก๊อซหรือกระดาษทิชชู่ซับออกได้นะคะในส่วนของบริเวณแผลห้ามโดนเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาล้างแผลกันแล้วก็เดี๋ยวพยาบาลในห้องจะดูให้อีกทีนะคะ
ค่ะหลังจากที่คนไข้ล้างแผลตามที่ครบกำหนดแล้วนะคะ ก็จะมียาวิตามินที่บำรุงให้ไปเพิ่มนะคะ ตัวนี้เป็นวิตามิน B จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผม เล็บ และปลายประสาท ทานครั้งละ1เม็ดวันเว้นวันนะคะ เวลาเดียว คนไข้สามารถเลือกเวลาเองได้เลย แต่แนะนำว่าให้ทานเป็นเวลาซ้ำๆของในครั้งถัดๆไป ส่วนตัวนี้ Minoxidil Lotion 5% คนไข้จะสามารถเริ่มใช้ได้หลังจากที่ปลูกผมครบ1เดือนค่ะแนะนำให้หยอดลงบนมือก่อนค่ะหลังจากนั้นนำมานวดคลึงเบาๆบริเวณที่ปลูกไป แนะนำให้ใช้ในปริมาณที่น้อยๆนะคะ เพราะว่าเอฟเฟกต์ของยาตัวนี้ก็คือจะทำให้เกิดการระคายเคืองและมีสิวขึ้นได้ค่ะ
ในส่วนของคนไข้คุณผู้ชายนะคะ เราจะมีเป็นวิตามินนะคะ ไฟเนสเทอไรด์1 มิลลิกรัม ตัวนี้ก็จะทานควบคู่กับเจ้าตัววิตามิน B นะคะ วันเว้นวัน 1 เวลาเท่านั้นเนาะ ในเอฟเฟกต์ของยาตัวนี้นะคะ อาจจะมีผลข้างเคียงเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศชายนะคะ ยิ่งถ้าเป็นเคสที่พักผ่อนน้อยดื่มหนักอาจจะมีผลต่อยาตัวนี้ชัดเจนนิดนึงนะคะ
สะเก็ดที่พี่มีอยู่พี่ทำให้มันหลุดออกไปเร็วๆได้ไหมคะ
ในส่วนของสะเก็ดแผลนะคะ คือจริงๆแล้วเราอยากให้เป็นไปตามกลไกของธรรมชาติเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเขาสามารถหลุดร่อนออกเองได้นะคะ ในขณะที่คนไข้สระผม หรือสะเก็ดแผลเราเริ่มเปียกชื้นนั่นเองเนาะ ตรงนี้ก็อยากให้ห้ามนำพวกน้ำมันมะกอก Baby Oil นะคะ มาชโลมทิ้งไว้เด็ดขาดนะคะ หลังจากนี้ถ้าคนไข้ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ทางทีมแพทย์อยากจะให้ inbox มาสอบถามข้อมูลในช่องทางการติดต่อของทางคลินิกเท่านั้นนะคะ ในส่วนของการสระผมนะคะ เดี๋ยวคืนนี้นะคะ คนไข้สามารถเริ่มสระผมเองได้เลยนะคะ ในส่วนของอุณหภูมิน้ำนะคะ อยากจะให้เป็นน้ำอุณหภูมิปกติเท่านั้น เราสามารถเปิดน้ำใส่ศีรษะของเราโดยตรงได้เลยนะคะ แล้วก็จะเตรียมแชมพูเด็กบนมือก่อน ผสมน้ำและยีนะคะ คนไข้ แล้วก็ในส่วนของฟองเนี่ย เราจะนำมาลูบบริเวณแผลในลักษณะของการลูบสัมผัสเบาๆ เป็นวงกลมให้ช้าและกว้างที่สุดนะคะ อยากให้นวดสัมผัสกระตุ้นถึงหนังศีรษะเลยนะคะ ในส่วนของจุดที่ปลูก ในส่วนของแผลด้านหลังเราก็สามารถลูบเบาๆแบบนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทุกครั้งที่เราสระผมนะคะ พยาบาลแนะนำให้แช่แชมพูทิ้งเอาไว้ด้วยนะคะ ทุกครั้งขั้นต่ำ 6-10 นาที และหมั่นนวดกระตุ้นซ้ำๆเพื่อให้สะเก็ดเขาได้นุ่มและค่อยๆร่อนออกมาถ้าเซลล์สมานดีแผลแห้งดีค่ะ
แล้วพอพี่สระผมเสร็จแล้วพี่ทำอะไรต่อได้คะต้องทำให้แห้งไหมหรือว่าปล่อยแห้ง
ในส่วนของหลังสระนะคะ ตรงนี้คนไข้สามารถใช้ผ้าขนหนูนะคะ ใส่มือของเราและกดซับไปที่แผลแบบนี้ได้เลย ในส่วนของจุดที่ปลูกผมไม่แนะนำให้ขยี้เป็นอย่างยิ่งนะคะ กดซับไว้ประมาณสัก 2-3 วิแล้วค่อยๆขยับนะคะ ด้านหลังตรงนี้ยีได้ไม่ซีเรียสนะคะ และหลังจากนั้นเราสามารถเป่าพัดลมหรือไดลมเย็นให้แผลแห้งสนิทได้เลยค่ะ
แล้วพี่เข้าเป็นร้านสระผมเลยได้ไหมคะ
ในส่วนของการเข้าร้านสระผมตรงนี้ก็ยังไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าโดยธรรมชาติทั่วไปแล้วช่างสระผมจะชอบเกาศีรษะของคนไข้ ดังนั้นถ้าเขาพลาดไปเกาบริเวณที่เราปลูกผมไป โอกาสที่จะทำให้กราฟหลุดก็มากขึ้นค่ะ ในกรณีที่มีแผลอักเสบเกิดขึ้นนะคะ จะสังเกตได้ง่ายมากเลยนะคะ คนไข้ก็คือจะมีเป็นเม็ดหนองสีขาวๆขึ้นทั่วบริเวณที่คนไข้ปลูกผม ตรงนี้นะคะ ทางตัวของคนไข้เองจะต้องมาฉีดยากับทางทีมแพทย์กับทางคลินิกต่อเนื่องนะคะ 3 วัน บวกกับการทานยาแก้อักเสบควบคู่ไปด้วยค่ะ
กิจกรรมที่พี่เคยออกกำลังกายเคยว่ายน้ำฟิตเนสซาวน่าอะไรพวกเนี้ยได้ไหมคะ
ค่ะ ในส่วนของการว่ายน้ำนะคะ ในลักษณะของการมุดน้ำดำน้ำ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำน้ำตกหรือทะเลนะคะ ทางทีมแพทย์ก็อยากจะให้งดไปสัก1เดือนค่ะ ส่วนของการ steam ซาวน่าอยากให้งด1เดือนเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นตัวความร้อนนั่นเองค่ะ ออกแดดจัดๆขอสัก7วันนะคะ ในส่วนของกิจกรรมที่ทำให้ร่างกายเกิดเหงื่อหนักๆ เช่นการออกกำลังกายนะคะ เข้าฟิตเนส ทางคุณหมอและทางทีมแพทย์อยากให้คนไข้งดสัก7วันนะคะหรือเราอาจจะรอให้สะเก็ดของแผลเราเนี่ยร่อนออกไปหมดก่อนนะคะ
อืม
เพื่อจะได้ safe เกี่ยวกับอาการคันเนาะ
แล้วถ้าเผื่อเป็นออกกำลังกายในร่มนะคะปั่นจักรยาน
ก็อยากให้เบาที่สุดเพื่อไม่อยากให้มีเหงื่อในช่วง1สัปดาห์แรกนะคะ
เดินลู่วิ่ง ได้ แล้วพี่อาบน้ำล้างหน้าได้ไหมคะ
เรายังสามารถอาบน้ำและล้างหน้าได้ปกติเลยค่ะแต่ในส่วนของการล้างหน้านะคะหนูรบกวนไม่ให้โดนในส่วนของผ้าก๊อซด้านบนเนาะแล้วก็ช่วงด้านหลังนะคะ
พี่นอนยังไงอะคะ
ค่ะในกรณีด้านหน้านะคะ ถ้าคนไข้ปลูกผมบริเวณด้านหน้าจะแนะนำให้นอนหงายนะคะ หมอนสูงไม่เกิน 30 องศานะคะ นอนทับผ้าคลุมที่เราให้ไปได้เลย แนะนำว่าอย่าเพิ่งตะแคงซ้ายขวา เพราะว่ายาชามันสามารถไหลไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวาได้ มันจะทำให้เกิดหน้าบวมได้ค่ะ แต่ถ้าคนไข้ปลูกบริเวณตรงไข่ดาวตรงกลางด้านหลังนะคะ คนไข้สามารถนอนปกติได้เลยนะคะ
พี่ออกกำลังกายได้วันไหน
ถ้าในเรื่องของการออกกำลังกายแนะนำว่าให้ดูอาการไปก่อนนะคะ ในช่วงแรกอย่าเพิ่งออกกำลังกาย จนกว่าสะเก็ดแผลจะหลุดลอกหมดนะคะ โดยปกติก็ประมาณ 14 วันค่ะ
แล้วนี่พี่จะกินกาแฟได้อีกทีวันไหนคะ
ในส่วนของชากาแฟนะคะวันถัดไปในเช้าวันถัดไปคนไข้สามารถเริ่มทานได้เลยค่ะ
แอลกอฮอล์อะ
แอลกอฮอล์จริงๆแล้วเราควรเว้นสัก1เดือนนะคะในส่วนของการสูบบุหรี่นะคะถ้าเป็นไปได้พยาบาลอยากขอให้ลดลงหรืออาจจะลดไปเลยจะดีกว่าค่ะแล้วก็ในส่วนของอาหารหมักดองอาหารแสลงอาหารเผ็ดเมนูอาหารร้อนๆนะคะเครื่องดื่มร้อนๆอยากให้พักเว้นไปก่อนสัก1สัปดาห์นะคะ
ไปกินหมูกระทะเลยได้ไหมคะ
ไม่ควรค่ะ
<laughs> พี่สามารถใส่สเปรย์เซ็ตผมได้ไหม
ในส่วนของสเปรย์เซ็ตผมนะคะผงไฟเบอร์หรือเจลสเปรย์ทั่วไปนะคะแว็กสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะอยากให้งดไปก่อนสัก1เดือนเนาะเพื่อหลีกเลี่ยงการไปฝังอยู่ในบริเวณแผลนั่นเองค่ะการตัดแต่งทรงผมถ้าเป็นในส่วนของคนไข้ผู้ชายนะคะควรหลีกเลี่ยงการตัดด้วยแบตเตอรี่1เดือนค่ะแต่ว่าในส่วนของกรรไกรขอสัก14วันนะคะการย้อมผมค่ะถ้าเป็นสีออร์แกนิกสามารถย้อมได้หลังปลูก1เดือนค่ะในส่วนของการทำเคมีอยากให้งด3เดือนขึ้นไปเลย
แล้วพี่ปกติเป็นคนยืดผมอะค่ะชอบแฟชั่นยัง
3 เดือนเช่นเดียวกันเลยค่ะ
หมวกกันน็อกใส่ได้ไหมคะ
ในส่วนของหมวกกันน็อกนะคะหมวก safety หมวกไหมพรมหมวกที่อัดศีรษะของเราแน่นๆหรือทำให้เกิดการกดทับตรงนี้ก็อยากให้งดไปก่อนสัก1เดือนนะคะ
แต่เวลาไปด้านนอกคนไข้สามารถสวมใส่หมวกแก๊ปคลุมไปได้ค่ะ วางคลุมเฉยๆได้
ค่ะในส่วนของการสวมเสื้อนะคะคนไข้หลังปลูกเนี่ยอยากจะให้ใส่เป็นเสื้อลักษณะนี้หรือเสื้อเชิ้ตที่เป็นกระดุมไม่สวมผ่านศีรษะอยากให้ใส่ไปก่อนสัก7วันนะคะในส่วนของเสื้อยืดคอกลมหลังจาก7วันปุ๊บคนไข้สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ
แล้วอาการบวมๆตึงๆตรงนี้พี่ล่ะ
ในส่วนของอาการบวมลักษณะนี้นะคะ เราจะเรียกว่าการบวมน้ำเกลือยาชาที่คุณหมอเขาฉีดเข้าไปก่อนทำการปลูกนะคะ ตรงนี้ก็ไม่อยากให้คนไข้นั่งก้มศีรษะเล่นโทรศัพท์เลยแม้แต่องศานิดเดียว เราก็ไม่อยากให้ก้มนะคะ การนอนตะแคงนอนคว่ำก็เช่นเดียวกันค่ะ มิฉะนั้นเนี่ยการไหลของตัวน้ำเขาสามารถไหลได้เป็นอิสระเลย เอียงไปทางซ้ายก็ไปทางซ้ายเลยค่ะ ดังนั้นไม่อยากให้ก้มศีรษะนะคะ ในช่วงของ 3-5 วันแรก พยายามดื่มน้ำให้เยอะและฉี่ออกให้บ่อยๆนะคะ
และนี่เป็นคลิปขั้นตอนการปฏิบัติตัวหลังปลูกผมเสร็จนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ที่ช่องนี้ได้เลยค่ะ